เทพองค์อินกับ เจ้าแม่ประดู่ทองครับ
ครับในขณะนี้เทพองค์อินกับประดู่ทองออกมาแล้วนะฮะ55 ฝีพาย ในรอบรองชนะเลิศครับ เราขออนุญาตยังไม่ใช้เสียงรุนแรงครับ
ครับแต่เราเห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้
ครับ บรรยายได้ครับ
เทพองค์อินล่องลำแดงนี่นำมาครับ
องค์อินเริ่ม นำมาเล็กน้อยในขณะที่เจ้าแม่ประดู่ทองเริ่มตามขยับขึ้นมาครับตีคู่พี่สูสีขึ้นมาเล็กน้อยเทพองค์อินได้ท่าได้ที่แล้วก็ปล่อยเรือเบาๆครับผ่อนใบพายให้เรือเข้าเส้น ชัยครับ
มาเร็วไม่ได้สวนลม
ครับผมกรรมการผู้ทรงเกียรติก็ไม่รอช้าครับเทพองค์อินล่องลำแดงเป็นฝ่ายชนะครับ